รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าค่ะวันนี้นะคะ ทางรายการนะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดคลองขนอนนะคะตำบลวัดเพลงอำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีนะคะค่ะและภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดคลองขนอนนะคะ จะมีงานทอดกฐินนะคะ เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและ สร้างศาลาหลังใหม่นะคะ สร้างศาลาเมนนะคะ ก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานกันได้นะคะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และการบูรณปฏิสังขรณ์อื่นๆ ภายในวัดของวัดคลองขนอน เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามจิมนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศภายในวัดคลองขนอนเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่า พระคุณเจ้าจะบอกบรรยายธรรมเกี่ยวกับงานวัดให้เรารับทราบอย่างไรกันบ้าง ตามจิมเข้าชมบรรยากาศภายในวัดคลองขนอนกันเลยค่ะ
ขอ เจริญพร อาตมาภาพพระครูโสภิตอาจารย์วัดเจ้าอาวาสวัดคลองขนอนเจ้าคณะอำเภอวัดเพลงวัดคลองขนอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่เลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่เก้าตำบลวัดเพลงอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีวัดคลองขนอนเป็นวัดสร้างใหม่ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บัดนี้วัดคลองขนอนกำลังพัฒนาทีละเล็กละน้อยไม่ได้รีบเร่งอะไร มีก็ทำการบูรณะไม่มีก็หยุดพัก สิ่งสำคัญก็คือเตาอบนี่แหละวัดมันต้องมีเตาอบ มีเตาเผา เรียกพ่อๆก็บอกว่าศาลาชาปนสถานเตาเผาศพนี่แหละเป็นสาธารณสงเคราะห์ ให้กับประชาชนเวลานี้ก็สร้างไปได้สัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เหลือหลังคา หลังคาศาลาชาปนสถานต้องเทคานก่อน แต่ข้องมันขึ้นเช่น เตาอบและปล่องเนี่ย เวลานี้ก็ค้างช่างเขาอยู่หนึ่งแสนกะว่ากฐินปีนี้ ก็จะมอบให้ช่างเขาไปหนึ่งแสน เหลือ ก็จะได้เทคานบน แล้วก็จะได้ทำต่อไปมุงหลังคาศาลาชาปนสถานถ้ามุงแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วกันฝนได้แล้ว ส่วนฝาผนังก็ มีก็ทำไม่มีก็แล้วไป ญาติโยมก็ไม่ต้องไปกลาง กลางทงกลางเต็นท์เดือดร้อน สิ่งเหล่านี้ก็ต้องอาศัยศรัทธา ภาษาทะความเชื่อ ความเลื่อมใส ในศาสนาพุทธของเรา เรียกว่าการทำบุญไม่ได้บังคับว่าต้องทำเท่านั้นเท่านี้แต่หลวงปู่มีโครงการว่า ปีนี้ ใครทำพุ่มกฐินมาให้หลวงปู่เป็นจำนวนปัจจัย สองพัน บาทหลวงปู่ก็จะมอบ สมเด็จ โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง เป็นพิมพ์พระประธานเป็นพิมพ์นิยมด้วย หลวงปู่รับรองมวลสารครบอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขบ้านเมืองจะได้สิวิไลก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลาย ร่วมบุญกฐินกัน คนละกองครึ่งกองคนละบาทสองบาทก็ได้เป็นกฐินอย่างนั้นฉะนั้นก็ขอชวน แล้วก็เชิญนะ วันที่สิบพฤศจิกามาร่วมอนุโมทนากฐินและพระป่าวัดคลองขนอนกันแล้วก็รับของดีสมเด็จไปคนละองค์ละองค์ละองค์ เท่านี้ก็ชื่นใจแล้วก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านรวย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 สมความปรารถนาทุกประการเทอญขอเจริญพรจ้ะ